Hello everyone, how are you? Welcome to Jindapong e-learning. I am Teacher Nuchali Munsayat. You can call me Teacher Nut. สวัสดีค่ะทุกๆคน พบกันอีกครั้งนะคะ กับการเรียนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เป็นอย่างไรบ้างคะ ยังจำป้าซิมได้ไหมอะป้าซิมเมื่อครั้งที่แล้ว Present Sim ของเราอะ ยากเกินไปไหมคะเด็กๆ แบบฝึกหัดที่คุณครูนุชให้ไป พอจะทำกันได้บ้างไหมคะ วันนี้เราจะหา ญาติของป้าซิมมาอีกคนหนึ่ง แล้วคนนี้เขาจะชื่อป้าอะไรดีนะ ตอนนี้ถึงเวลามาเพิ่มพูนความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษแล้วนะคะ Everything about English วันนี้ เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง Present continuous tense Present continuous tense เมื่อครั้งที่แล้วเป็น present sim เธอก็ได้ฉายาว่าป้าซิม และถ้า present con เนี่ย เราขอเรียกเขาว่าป้าคอนแล้วกันเนาะ มันจะได้คล้องกันดี มันจะสอดคล้องกันดีนะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว Let's begin เรามาเริ่มกันเลยค่ะ Present sim หรือว่า present con เนี่ย มันก็จะอยู่ในรูปของ tense และเราสิ่งแรกที่เราจะต้องนำมาใช้ก็คือหลักการใช้ present sim เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นจริง ส่วน present con เนี่ย ก็คือเหตุการณ์ที่กำลัง กระทำอยู่ในขณะที่เป็นไง ที่เรากำลังพูดนะคะ ไปดูตัวแรกกันเลยค่ะ ใช้กับเหตุการณ์ ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน ปัจจุบันด้วยนะ เพราะมันเป็น present อาจจะกล่าวได้ว่ากำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูดนั่นเอง เช่น My teacher is teaching English นักเรียนสังเกตไหมมันมี is แล้วก็มี teach ที่เติม ing ตัวนี้แหละค่ะ ตัว ing นี่แหละที่เป็นตัวกำลังกระทำนะคะ My teacher เนี่ยเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นเราจะเอา verb to be is เนี่ยมาช่วยนะคะ แล้วก็เอากริยาแท้มาเติม ing ไปดูตัวอย่างที่ 2 กันค่ะ Dodo and Tom are watching television now อันนี้มีรูปเวลาด้วย Present sim ก็มี adverb of time เขาเรียกว่าตระกูล every ทั้งหลาย แล้ว present con มีคำว่า now โผล่มาแล้ว จำได้ตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะต้องมีตัวถัดไปแน่นอนเลย ทอมกับโดโดเนี่ยเป็นประธานพหูพจน์ เพราะฉะนั้นใช้ verb to be are นะคะ watching ก็เหมือนเดิม ยังเติม ing เหมือนเดิม ไปดูตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวต่อไปก็คือ adverb of time adverb of time ก็คือคำบอกเวลา ใน present con เนี่ย เราจะเจอคำว่า now now right now right now ในขณะนี้ หรือว่าตอนนี้ at the moment at the moment ในขณะนี้ at this moment หรือ at this time ในขณะนี้ at present at present ในปัจจุบัน นักเรียนจำไว้เลยว่า tense เนี่ยสิ่งแรกก็คือต้องมองหา adverb of time ก่อนนะคะ adverb of time มันจะสิงสถิตอยู่2ที่ก็คือหน้าประโยคกับท้ายประโยค เพราะฉะนั้นมอง2จุดนี้เลย อ๋อ เจอ now แสดงว่า tense ในข้อนี้เป็น present con ถ้าเกิดว่าเจอตระกูล every อ๋อ ประโยคนี้อยู่ใน tense simple คราวนี้เมื่อกี้นี้มีการเติม ing หลังคำกริยา เรามารู้จักหลักการเติม ing กันดีกว่าว่ามันจะมีเยอะ หรือว่ามีน้อยกว่า present sim ป้าซิมของเรามีแค่ 3 เองนะ แล้วป้าคอนของเราล่ะ มีกี่ข้อกันเอ่ย ข้อที่ 1 คำกริยาที่ลงท้ายด้วย e ตัด e ทิ้งออกไป แล้วเติม ing มาดูคำแรกค่ะ come come ลงท้าย e พอจะเติม ing ไม่ต้องเอา e มาค่ะ ตัดมันออกไปเลย แล้วก็เติม ing ลงไปแทน ride ride ลงท้าย e เหมือนกัน ตัด e ออก เติม ing กลายเป็น riding riding drive drive ลงท้าย e ตัด e ออกไป กลายเป็น driving driving อ่ะ ลองอ่านอีกรอบค่ะ come coming ride riding drive driving มีอีกข้อไหมนะ อ๋อ มีข้อ 2 2 คำกริยาที่มีพยางค์เดียว มีสระเสียงสั้น ตัวสะกดตัวเดียว เอาสูตรมนุษย์ไปแล้วกัน สระหนึ่งสะกดหนึ่ง เพิ่มสะกดอีกหนึ่ง นั่นแหละ ง่ายมาก จำให้ดีนะ สระหนึ่งสะกดหนึ่ง เพิ่มสะกดอีกหนึ่ง แล้วเติม ing มันเยอะ อันนี้มันเยอะจำไม่แม่นนะ ถ้ากดคุณนุชแน่นอนจำได้แม่น นี่ค่ะ run สระหนึ่ง สะกดหนึ่ง เพิ่มสะกดอีกหนึ่งแล้วเติม ing จาก run กลายเป็น running ไปดู swim กันค่ะ ข้างหน้ามันเป็น server อ่ะ มันสองพยางค์มันสองตัวหรือเปล่าอ่ะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ ไปดูที่สระหนึ่งสะกดหนึ่งค่ะ ดูตรงนี้นะคะ สระหนึ่งสะกดหนึ่งเพิ่มสะกดอีกหนึ่งแล้วเติม ing จาก swim กลายเป็น swimming อ่านพร้อมกันอีกรอบนะคะ run running swim swimming มีอีกสักข้อไหมเนี่ย อ๋อ ยังมีข้อ 3 ยังมีข้อ 3 แสดงว่าเท่ากันแล้ว เท่ากันแล้ว คำกริยาที่ลงท้ายด้วย ie ให้เปลี่ยน ie เป็น y แล้วเติม ing ปกติเนี่ยมันจะลงท้าย y แล้วเปลี่ยน y เป็น i นะ แต่ทำไมอันนี้เป็น ie ล่ะ อันนี้เป็นสูตรใหม่ต้องจำนะเนี่ย ต้องจำนะเนี่ย ไปดูคำแรกค่ะ lie เห็นไหมคะ lie พอจะเติม ing ต้องแปลงร่าง ie เป็น y ก่อน แล้วก็เติม ing ลงไป จาก lie กลายเป็น lying นะคะ ไม่ใช่ lying นะ lying die แปลงร่าง ie เป็น y กลายเป็น dying ลองอ่านอีกรอบนะคะ lie lying die dying เอ๊ะแล้วมันจะมีเพิ่มอีกสักข้อไหมเนี่ย โอ้ยังมีอยู่อ่ะ แสดงว่าเยอะกว่าป้าซิมของเรา คำกริยาที่ไม่เป็นไปตามกฎข้อ 1 ถึงข้อ 3 ให้เติม ing ได้เลย อันนี้ให้เด็กๆรู้เลยว่า อันนี้เขาเรียกว่า กฎทั่วไป กฎทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในข้อไหนเลย แล้วมันจะมีเยอะมากๆนะคะ ตัวนี้ไปดูค่ะ อันนี้มันลงท้าย y จริงๆแล้วอันนี้มันจะอยู่ในกฎของการลงท้าย y หรือ w เติม ing ได้เลย แต่อันนี้ยกมาไว้ในกฎทั่วไปเลย ทำไมเหรอคะ ทำไมต้องมีกฎข้อนี้อยู่ด้วย เพราะว่าหน้า y เนี่ยมันมีสระตัวเดียว เด็กๆอาจจะไปจำกฎสระ1สะกด1เพิ่มสะกดอีก1ถ้าเด็กๆไปใช้กฎข้อนี้ เวลาเด็กๆเติม ing เด็กๆอาจจะไปเบิ้ลตัว y ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาเลยมีกฎข้อนี้เอาไว้ ให้เด็กๆรู้ว่า อ๋อ ตัวเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับพวกนั้นนะ ให้เติม ing ได้เลย ส่วนคำว่า go ไม่มีพยัญชนะที่เรียกว่าตัวท้ายหรือตัวสะกดนะคะ เราก็เอามาเติม ing ได้เลย สระหนึ่งสะกด2แน่นอนทั่วไปเหมือนป้าซิมเลย ก็เติม ing เลย สระ2สะกด1เหมือนกันเลยค่ะทั่วไป เติม ing เลยค่ะเด็กๆลองมาอ่านพร้อมกันสิคะ Play playing Go going jump jumping read reading อีก4ละมันจะมีอีกข้อไหมเนี่ย โอ้ยังมีอยู่อ่ะ ขอให้เป็นข้อสุดท้ายแล้วกันนะ มันจะเยอะไปแล้วนะเนี่ย คำกริยาลงท้ายด้วยอะไร ตัว L นะ ไม่ใช่ตัว I นะ ดูให้ดีๆนะ ลงท้ายด้วย L ให้เพิ่ม L อีกตัวหนึ่งก่อน แล้วค่อยเติม ing ตัวนี้ก็กฎใหม่สูตรใหม่นะเนี่ย ต้องจำอีกแล้วเนี่ย travel travel พอจะเติม ing เบิ้ล L อีกตัวหนึ่งเข้าไปค่ะ แล้วเติม ing จาก travel กลายเป็น traveling control control ลงท้าย L ก็เบิ้ล L อีกตัวหนึ่งก่อน แล้วค่อยเติม ing จาก control ก็กลายเป็น controlling controlling มันคงไม่มีเพิ่มแล้วล่ะ ขอให้มันมีแค่ 5 หลักแล้วกัน โอ้ หมดละ ป้าคอนของเรามี 5 ส่วนป้าซิมของเรามี 3 ข้อ อ่ะ โอเค ไม่ยากเกินไป งั้นเรามาดูโครงสร้างประโยคกันเลยเนาะ เมื่อกี้ป้าซิมของเราเอา I ไปอยู่กับ you we they พหูพจน์ แต่ป้าคอนของเราเนี่ยต้องเอา I ดีดออกมาค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเอา I มาใช้กับ verb to be ที่เรียกว่า am นะคะ เขารักเดียวใจเดียวค่ะ I กับ am เขารักกันอยู่แค่นี้ค่ะ เขาจะไม่มีใครมาร่วมด้วยนะคะ ส่วน you we they พหูพจน์เขาก็จะไปอยู่กับ are he she it เอกพจน์เขาก็เลือกที่จะอยู่กับ is verb ที่จะเติม ing ได้ต้องเป็น verb ช่องที่ 1 เท่านั้นจำให้แม่น จะเอา verb ช่องที่ 2 verb ช่องที่ 3 มาเติม ing ไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แน่นอนเลยจำให้แม่นๆนะคะ ประโยคปฏิเสธ อย่างที่เรารู้ๆกัน เอาอะไรมาเติมคะ เอา not เอา not มาวางหลัง กริยาช่วยหน้ากริยาแท้จำให้แม่นๆนะ not เนี่ยเขาจะต้องมาวิ่งตามหลังกริยาช่วยเสมอ พอเป็นประโยคคำถาม เราก็จะเอา verb to be เนี่ยสลับที่กับประธาน ส่วน verb เติม ing ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาค่ะ ก็ให้เขาทำหน้าที่ของเขาตามปกติ แล้วอย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมเครื่องหมาย question mark ด้วยนะคะ และดูให้ดีๆนะว่าประธานของเขาเป็นอะไร ไม่ใช่ประธานเป็น I ดันใช้ are ถูกไหมเนี่ย ไม่ถูกนะคะ ดูให้ดีๆนะคะ I เขารักเดียวคือ am เท่านั้นนะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ ประโยคบอกเล่า I ใช้กับ am we ก็เป็นตัวแทนของ you we they พหูพจน์ใช้กับ are she ก็เป็นตัวแทนของ he she it เอกพจน์ใช้กับ is มาดูกันค่ะ I am talking to her เห็นไหมคะ I am talking talk เป็นทั่วไป สระหนึ่งสะกดสองเติม ing ได้เลย We are reading magazines. We ใช้กับ are read ก็ไปใช้หลักทั่วไปก็เติม ing ได้เลย She is sleeping on the couch. Couch แปลว่าอะไรอ่ะ มันไม่ค่อยคุ้นหูเลย ให้ไปแล้วกัน อันนี้มันแปลว่าโซฟายาวนะคะ โซฟานุ่มๆยาวๆ ตัวนี้เขาเรียกว่า couch นะคะ couch นะคะ couch. She is sleeping. Sleeping ก็มาจากหลักทั่วไป สระ2สะกด1ก็เติม ing ได้เลย เจอบอกเล่าแล้ว แน่นอนต้องเป็นปฏิเสธแน่นอนเลย ปฏิเสธก็เอา not ไปวางหลังกริยาช่วยหน้ากริยาแท้ กริยาแท้ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขานะ ไม่ต้องไปตัด ing ออกนะ ยังอยู่เหมือนเดิม เพียงแค่เอา not ไปวางไว้เหมือนแค่ตรงนี้แค่นั้นเอง หลังกริยาช่วยนะคะ ไปดูประโยคคำถามเลยค่ะ ประโยคคำถามก็เพียงแค่เอา verb to be สลับที่กับประธานเท่านั้นนะคะ จาก I am ก็เป็น am I แต่อันนี้จริงๆแล้วอะถาม I ตอบ you ถาม you ตอบ I แต่อันนี้อยากจะยกตัวอย่างไงอยากจะยกตัวอย่าง am I ก็เลยยกตัวอย่างอันนี้มาให้นะคะ จาก we are ก็กลายเป็น are we จาก she is ก็เป็น is she นะคะ แล้วอย่าลืมเครื่องหมายคำถามเราไม่ใช่ว่าข้างหน้าเป็นประโยคคำถาม แต่ด้านหลังเป็นจุด full stop อย่างนี้ผิดรูปแล้วก็หลักการเขียนนะคะจำให้แม่นๆเลยนะคะ มาแล้วค่ะ ถึงเวลามาฝึกทำแล้วนะคะป้าคอนของเรามีหลักอยู่ 5 ข้อจำได้ไหมเนี่ย อย่าสับสนกับป้าซิมนะป้าซิมเขามี 3 ข้อ ส่วนป้าคอนเรามี 5 ข้อ Change the forms of these verbs with ing หรือพี่อิงของเรานะคะ ing หรือพี่อิงของเรา ไปดูเลยค่ะ อันนี้จุดสังเกตคือตัว e ด้านท้าย ลงท้าย e ทำยังไงกับ e ดี ตัวนี้ก็ลงท้าย e เอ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 มันมี i อยู่หน้า e ด้วยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องใช้สูตร ie อันนี้ลงท้าย y ไม่ใช่เติม s es นะ อันนี้ ing นะ มันลงท้าย y เนี่ย ส่วนอันนี้ลงท้าย l โอ้อันนี้สูตรใหม่ สูตรใหม่ ลงมือทำหรือยังคะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง เราจะเฉลยแล้วนะ เร็วๆนะ เร็วๆนะ ไปกันเลยค่ะ คำตอบแรก ลงท้าย e ตัด e ออก เติม ing ลงท้าย ie เปลี่ยน ie เป็น y เติม ing ลงท้าย y อันนี้ไม่ได้อยู่ในหลักการเติม s นะคะ ลงท้าย y หรือ w อยู่ในหลักทั่วไป ก็เขียนเหมือนเดิมแล้วก็เติม ing ลงไปเลยค่ะ อันนี้ลงท้าย l ทำยังไงคะ เบิ้ลลงไปเลยค่ะ เบิ้ล l ลงไปอีกตัว แล้วก็เติม ing ลงไปเลย ถูกต้องทุกข้อไหมคะ ถ้าถูกหมดลองมาดูอีกสักอันสิ อันนี้จะให้ฝึกทำด้วยตัวเอง10 ข้อพอไหมคะ ไม่ยากเกินไปเนาะ แค่10 ข้อเอง จิบจิบค่ะ อ่ะ เดี๋ยวติงให้นิดนึง บอกสูตรให้หน่อยจุดสังเกต สระหนึ่ง สะกดหนึ่ง ลงท้าย W สระสอง สะกดหนึ่ง ลงท้าย Y ลงท้าย L อันนี้ไม่มีตัวสะกดอยู่ในหลักทั่วไป ใช่ไหมคะ สระหนึ่ง สะกดหนึ่ง ลงท้ายด้วยตัว e อันนี้ลง e โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ มี i นำหน้าด้วย เป็น ie อันนี้สระหนึ่ง สะกดหนึ่ง จิบมาก จิบมาก1 นาทีพอไหมคะ 1 นาทีเท่านั้นแหละนะ เริ่มเลยค่ะ ดูให้ดีๆนะคะ ดูให้ดีๆนะ สระหนึ่ง สะกดหนึ่งทำยังไง ลงท้าย W ทำยังไงคะ W สระสองสะกดหนึ่งทำยังไงนะ อันนี้อย่าไปหลงนะ อันนี้เป็นการเติม ing นะ ไม่ได้เติม ses อย่าหลงนะคะ อย่าผิดสูตรนะ อันนี้ลงท้าย L L ทำยังไงดีนะ อันนี้ไม่มีตัวสะกดอยู่ในกฎทั่วไป สระหนึ่ง สะกดหนึ่ง ทำยังไงนะ ลงท้าย e ค่ะ ลงท้าย e ไม่มี i นำหน้า e ด้วย แต่อันนี้มี i กับ e อันนี้สระหนึ่ง สะกดหนึ่ง น่าจะเรียบร้อยแล้วเนาะ อย่างนั้นเราเริ่มมา เฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ถูกทุกข้อไหมคะ เด็กๆดูให้ดีนะ เช็คตัวอักษรด้วยนะ จาก run ก็กลายเป็น running จาก draw ก็กลายเป็น drawing จาก dream ก็กลายเป็น dreaming เห็นไหมคะ คุณครูนุชบอกแล้ว นักเรียนอย่าผิดสูตรนะ เพราะมันลงท้าย y เด็กๆจะไปจำสูตรการเปลี่ยน y เป็น i เติม s es ใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เหมือนเดิม แล้วเติม ing จาก cry ก็กลายเป็น crying จาก control ก็กลายเป็น controlling เห็นไหมคะตัวนี้ไม่มีตัวสะกด เราก็เติม ing ลงไปเลย อันนี้เขาไม่เรียกว่าเบิ้ลนะคะ อันนี้เขาใช้หลักทั่วไปนะคะ จาก ski ก็กลายเป็น skiing จาก hit ก็กลายเป็น hitting จาก write ก็กลายเป็น writing เอาตัว e ออกไปนะสะบัดเขาออกไป อันนี้จาก ie ก็ เปลี่ยนร่างหรือว่าแปลงร่างของเขา ไปเป็นตัว y ซะ จาก dry ก็กลายเป็น drying นะคะ swim swimming เบิ้ลตัว m ด้วย ดูให้ดีๆนะ ไม่ใช่มี m ตัวเดียวนะ ถูกทุกข้อไหมคะเด็กๆ อันนี้นะแค่เป็นคำศัพท์นะเนี่ย ลองเอาไปใช้ในประโยคกันมั่ง เขาให้เราเขียนให้เป็น present continuous tense ให้ถูกต้อง โดยนำคำที่อยู่ในวงเล็บ เด็กๆจำได้ไหม โครงสร้างของมันประธานบวก verb to be บวก verb ช่องที่ 1 เติม ing ใช่ไหมคะ สิ่งแรกที่เด็กๆจะต้องสังเกต วันนี้เราไม่ได้เอา adverb of time มา เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องไปมองที่ประธานของประโยค ประธานเป็น she ต้องใช้อะไรนะ is am are ประธานเป็น they ใช้อะไรนะ is am หรือ are ดีนะ ประธานเป็น my father my father เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ ใช้อะไรดี สุดา and สมศักดิ์สองคนนะสองคนสองคนดูให้ดีๆด้วย David and I อันนี้ไม่ใช่ I ตัวเดียวนะอย่า คิดว่ามันเป็น I ตัวเดียวนะ อันนี้ประธานสองตัวนะ เพราะฉะนั้นจะใช้ is am หรือ are ดีนะ พอเติม is am are เรียบร้อยแล้ว เด็กๆ อย่าลืมคำที่มันอยู่ในวงเล็บนะคะ ตัวนี้ sing มันอยู่ในหลักข้อไหนนะ work มันอยู่ในหลักข้อไหนกันนะ fix สระหนึ่งสะกดหนึ่ง อันนี้ไม่มีตัวสะกดอยู่ในกฎข้อไหนกัน listen อันนี้มี2พยางค์ด้วย มันอยู่ในกฎข้อไหนกันนะ เด็กๆลองเปลี่ยนสิคะ เปลี่ยนตรงนี้ is am are เนี่ยคุณนุชแน่ใจว่าเด็กๆคงจะใส่ไม่ผิดแน่นอนเลยว่าเพราะเด็กๆเนี่ยจะสนุกกับการเติม is am are มามากพอแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาเอาไปเติม ing และไอ้ 4-5 ตัวที่อยู่ในวงเล็บเนี่ย พร้อมหรือยังอ่ะ พร้อมหรือยังคะ สะกดดีๆนะ ดูให้ดีๆด้วยว่าตัวไหนที่ต้องเบิ้ล ตัวไหนที่ต้องเพิ่มต้องลดดูให้ดีๆนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย น่าจะพร้อมแล้วล่ะ เรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ประธาน she she ใช้กับ is sing อยู่ในหลักทั่วไปก็เติม ing ได้เลยนะคะ ก็กลายเป็น she is singing a song she is singing a song เห็นไหมคะ work ประธาน they ใช้ are they are working at this office My father เป็นเอกพจน์ใช้ is fix ตัวนี้ มันจะอยู่ในหลักทั่วไป เด็กบางคนเนี่ยจะไปเติม เบิ้ล x ใช่ไหมคะ แต่อันนี้ไม่ต้องมันอยู่ในหลักทั่วไป แค่เติม ing ลงไปเลย ก็จะกลายเป็น my father is fixing a car ซ่อมรถนะคะ สุดา and สมศักดิ์สองคนใช้ are จากดูอยู่ในหลักทั่วไป ก็เอามาเติม ing ได้เลย สุดา and สมศักดิ์ are doing their homework. David and I กี่คนคะ คนเดียว ถ้าคุณครูนุชไม่ติงเด็กๆก็จะเป็น David and I am ใช่ไหมคะ เพราะเด็กๆเนี่ยจะมองแค่ประธานตัวที่มันอยู่หน้าเส้น ไม่ได้ไม่ได้ เด็กๆต้องมองให้ละเอียด ต้องมองด้วยว่าประธานมันมีกี่ตัว David and I มีสองคนใช้ are Listen เป็นหลักทั่วไป เราก็เติม ing ลงไปได้เลย David and I are listening to the radio เป็นไงคะเด็กๆป้าซิมกับป้าคอนยากเกินไปไหมไม่ยากนะ ไม่ยากนะ ถ้าป้าซิมคนสวยก็จะเติม s es ถ้าป้าคอนก็จะเติม ing นะคะ เด็กๆสิ่งแรกของ tense หัวใจของ tense ก็คือรูปเวลา เด็กๆจะต้องมองรูปเวลาก่อนทุกครั้ง แล้วเด็กๆก็กลับไปมองที่ adverb of frequency ใน present simple แต่ถ้าเป็น present con เด็กๆก็กลับไปมองที่ประธานของประโยค เพื่อที่เราจะต้องเติม is am are ทำไมต้องเติมแค่ is am are อันนี้เป็นแค่ present นะคะ เป็น present เราใช้ is am are แต่ถ้าเป็น past เราก็จะใช้ was กับ were วันนี้เอาแค่ present ก่อนเนาะฝากป้าซิมกับป้าคอนไปอ่านทบทวนด้วยนะ ไปอ่านเขาดีๆนะป้าซิมป้าคอนอย่าให้เพี้ยนนะคะ เป็นไงอะยากไปไหมอะไม่ยากเนาะ ก่อนจบบทเรียนวันนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมโหลดแบบฝึกหัดไปฝึกทำแล้วก็ทบทวนให้ดีๆนะคะ เปิดเทอมมาเราจะได้มาสนุกสนานกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษร่วมกันนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า See you later. Bye bye.